เอาแล้ววันนี้ก็ไม่จะกลัวผมนะ บัตเฮดโอทีนะ เมื่อกี้ก็โคตรโง่เลยนะครับ ตกตายเอง อัดติดต่อกันเลยนะเนี่ย ให้คุณผู้ชมได้ดู <coughs> เดี๋ยวขึ้นไปเอากัน <coughs> ไม่ต้องไปสนใจ นะ เข้ามาก็เริ่มเลย เพราะว่า ผมว่าจะอัด โดยที่ผมจะเข้าไปแล้วก็อัด แต่ว่าเข้ามามันให้เริ่มเลย งั้นก็เริ่มเลย ก็แลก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 มา ผมจะพาทำอะไรให้คุณผู้ชมได้งง กันโดย โอ้โห ครับเซิร์ฟนี้ที่ผมเกลียดมากที่สุด ก็คือ ใยแมลงมุม ใยแมงมุมนะครับ พูดภาษาอีสาน ใยแมงมุม ใยแมงมุม นะครับ ไทยลาวนะ จังหวัด อุดรนะครับ ใครอยู่อุดรก็ มาผมได้นะครับ แต่ไม่บอกดัก แต่ไม่บอกหรอกว่า ผมอยู่ บ้านอะไร อำเภออะไร ตำบลอะไร ไม่บอก ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งระเบิดมาให้กู <laughs> ส่งอะไรก็ส่งมาเลย แต่ว่าทำไมมันเกลี้ยงแบบเนี้ย ทำไมไม่น่ามอง อ๋อ สงสัยมันไปกลางแล้วแต่เขานะครับ เราจะฟาร์มอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆเปื่อย เตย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  จะกันบ้านให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ครับนะครับ ถ้าบั๊กแบบนี้ทุบตรงที่มันอยู่ใกล้ๆคุณ ออกแล้วมันก็จะหายบั๊ก แล้วกูจะขึ้นไปยังไง อันไว้เลยนะ ผมได้ฉายามาว่า นักกันเตียงยอดอันดับหนึ่ง ในไทย เบเกอร์ยอดขายอันดับหนึ่ง อุดตันไว้หมดแล้ว พูดง่ายๆคือส้วม ตัน <laughs> เชื่อมตัน มันไปกลางไอ้พวกนี้ ผมนั่ง เล่นอยู่บ้านนี่แหละครับ ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวโดนยิงตาย พวกเรามีธนูไปแล้วแต่ผมยังไม่มี ก็ผมสายกันเตียงนี่นะ อย่างนี้ก็เริ่มเลย อุ้ยอุ้ย ผมกันแน่นหนามาก ไม่ปล่อยให้หลุดแน่ครับใครมา เดี๋ยวเอาบล็อกก่อน โอ้ มีคนใจบุญนะครับ แต่เราเอาเดียวนะ เราจะเอาที่ขุด เวลตัน บล็อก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  นะ ครับ ลงไปเลย สีเขียวสีเรา ผมจะบอกวิธีบุย ลุยเข้าไปนะครับ ได้ทอง5ก้อนแล้ว ก็กลับดีครับ รออะไร โอ้ขอ8ก้อนเลยไหนๆก็มาละ ไหนๆมาแล้วขอ8ก้อนเลย เหลือ2ก้อนไป8ก้อนเนี่ยให้ผมได้เลยนะ หรือว่าจะรอ อีกทรูก้อนเท่านั้น <laughs> พูดแบบนี้นะครับ รู้ไหมครับว่าเวลาไหนผมจะไป เวลาที่ผมได้ทอง8ก้อนนี่แหละครับ เสร็จแล้ว8แล้วผมไม่เอาหรอก ปุด ไปกันบึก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  อย่างโง่ตกตายเหมือนคลิปเมื่อกี้นะครับ เราอยู่ด่านถ้วยไอศกรีม ก็เลยเป็นแบบนี้งั้นเหรอ จุดประสงค์ของ ผมก็คือเนี่ยแหละ แอม ทอง7ก้อนทอง7ก้อน <laughs> ขอ7ก้อนได้9ก้อน เป็นอะไรที่โคตรดี เก็บไอ้สิ่งที่ไม่ต้องการ เข้าไปนะ ระวังว่ามันจะให้แลกอะไรอีกอะ มาดูไอ้ตรงนี้ดิ แป๊บ อพอลโลจะทำอะไรไม่มีที่ให้วาร์ปกลับเลยเหรอ โม งั้นเอาใยแมงมุมไปถูอันละกัน แล้วใยกูล่ะ ใยกูล่ะ อ๋อมันมีเหล็ก ก็ว่า ได้6อันแล้วใย อ๋อได้สอง ไปลุยกัน สิ่งที่ต้องมี น้ำชาอยู่ตรงนั้นเราจะไปกิน ยิงให้ ลุง อ้าว แล้วทองยังไม่ได้เหรอ อ้าวสงสัยแรกไม่ติดแล้วมึงอย่าเอาทองอยู่นะ ขอบใจขอบใจ เอาทองมาหมดเนี่ย จะแลกไอ้นี่ลองหน่อย อันนี้มันจะทำอะไรได้ครับ เนี่ยลองดูไหมครับ อ้าวบอ go มาลองดู ฮะ ไป คือแอปโปโลจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ไปเลยนะครับ สายต่อของเรา เดี๋ยวเราจะ support ให้ โทษโทษโทษ ยิ้มทำหอกอะไรยิงไม่แม่น ข้าพเจ้า ขอวิ่งเข้าไปลาดเลย วิ่ง กระปะตอน นะครับ เย้ ชนะแล้ว เย้ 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 ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ